ครับชื่อนายรุ่งนิรันดร์นามวิชานะครับตำแหน่งเป็นป้องกันจังหวัดสระบุรีครับวันนี้ประชาชนสระบุรีมาทั้งหมด แปดร้อยสิบเอ็ด คนครับมาโดยรถบัสจำนวน สิบเก้า คันครับในในครั้งนี้ก็เหมือนครั้งก่อนๆนะครับก็คือมีพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับจำนวนมากโดยเฉพาะในจังหวัดสระบุรีเองมีพี่น้องประชาชนแจ้งความประสงค์มาจำนวนมากว่าอยากจะมีโอกาสได้เข้ากราบพระบรมศพสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็เนื่องด้วยการเดินทางไม่ค่อยสะดวกนะครับก็ ทางจังหวัดทางอำเภอแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะครับก็ได้อำนวยความสะดวกประชาชนของตนเองนะครับในการที่จะจัดหารถบัสแล้วก็ในการนำพาประชาชนที่อยากอยากเดินทางเข้ากราบนะครับมาได้มีโอกาสได้เข้ากราบพระบรมศพในครั้งนี้ครับก็ในการอำนวยความสะดวกนะครับก็จะมีตั้งแต่การ การเดินทางในการจัดหารถบัสนะครับแล้วก็ระหว่างทางก็จะมีบริการบริการอาหารและเครื่องดื่มให้กับประชาชนทุกคนอย่างเพียงพอครับก็ในในฐานะที่เป็นคนมหาดไทยเองนะครับในตำแหน่งป้องกันจังหวัดก็มีโอกาสได้ ดูแลพี่น้องประชาชนถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับที่ที่เราได้ ทำหน้าที่ของข้าราชการในการเป็นสะพานเชื่อมได้อำนวยความสะดวกกับประชาชนซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่ได้ทำหน้าที่นี้ครับ
ชื่อปัทมาฉายากุลค่ะอยู่บ้านกองทองค่ะอำเภอหนองโดนค่ะ รู้สึกเสียใจนะคะเสียเสียใจมากเลย ทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะเพราะแบบแหมรักรักพระองค์ท่านอ่ะทั้งสองพระองค์เลยอ่ะทั้งเสด็จพ่อเสด็จแม่เลยนะคะตาม ภารกิจคือของท่านอ่ะอยู่ทุกวันนะคะที่ที่มีข่าวพระราชสำนักนะ ดีมากเลยค่ะคือส่วนตัวก็อยากจะมาอยู่แล้วพอดีมีโครงการก็เลยเข้าร่วมโครงการมาเลยนะคือว่า ในหลวงอ่ะท่านแบบปลูกฝังให้พวกเราอ่ะอยู่อย่างเศรษฐกิจพอเพียงนะคะดิฉันก็ใช้นะคะใช้คือใช้ตามที่พระองค์ท่านดำริอ่ะทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะมันเป็นโครงการที่ดีมากคืออยากจะให้ คนรุ่นใหม่นะคะแบบว่ารู้รู้จัก คุณค่าของแบบพระองค์ท่านอ่ะที่เคยได้ หมายหมายถึงว่าช่วยเหลือน่ะช่วยเหลือประชาชนน่ะทุกๆด้านเลยแล้วคนรุ่นหลังนี่เขาแบบไม่ค่อยไม่ค่อยได้ศึกษานะคะแต่คนรุ่นเก่าๆน่ะเขาจะรู้นะคะ ว่าว่าพระองค์ท่านจะทำอะไรไว้บ้าง
ขอน้อมถวายความอาลัยแด่พระพันปีนะคะด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และ พระพระองค์ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินนะคะและ พระองค์ทรงมีความเมตตามีความกรุณา พระองค์จะเสด็จติดตามกับพระเจ้าอยู่หัว ตามเสด็จทรงงานโดยเฉพาะโครงการ ป่ารักน้ำ ซึ่งพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวคือพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่าป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัว โครงการนี้ทำให้เห็นว่าพระองค์ทรงห่วงใยความเป็นอยู่ของประชาชนค่ะ ตอนนี้ ทางนายกเทศมนตรีของเราเนี่ยเห็นความสำคัญในเรื่องของการปลูกป่ามากเลย นายกเทศมนตรีของเราท่านปณชัยกลิ่นภูลนะคะท่าน รักต้นไม้มาก แล้วก็จะพยายามปลูกต้นไม้ตามข้างทางนะแล้วก็ตามแหล่งที่ ในส่วนของราชการในในส่วนของชุมชนที่มีพื้นที่ว่าง เราจะทำการปลูกป่านะดูแลธรรมชาติ ตอนนี้เรารณรงค์การปลูกป่าแม้กระทั่งตามโรงงานต่างๆตามโรงงานพวกโรงโม่อะไรต่างๆก็จะมีการปลูกป่าเพื่อเป็นการป้องกันฝุ่นเพราะฉะนั้นมันเข้ากับโครงการของท่านเลยก็คือโครงการปลูกป่าค่ะ แบบดีใจมากเลยคิดว่าเราได้มีโอกาสเข้ามากราบพระองค์ได้ กับคณะค่ะซึ่งถ้าเราไม่มากับ กับทางกระทรวงมหาดไทยที่ที่ให้มาเนี่ยเราก็คงจะไม่มีโอกาสมาแต่วันนี้รู้สึกดีใจมากเลยค่ะได้มา